มื้อนี้หมอรวยพามาตามแนวทางของแม่หอยนะครับ แม่หอยนี่เพิ่นเป็นคนที่มีเซนส์นะครับ เพิ่นเคยเห็นเลข 3 ตัวอยู่ปฏิทินนะครับ เคยออก 3 ตัวตรงมาแล้ว พอเลขออกไปกลับเป็นตัวใหม่นะครับ ในงวดนี้เพิ่นก็เห็นบัตรหมอนัดนะครับ เป็นเลขอีกตัวหนึ่งนะครับ เบิ่งจนฮอดมื้อนัดนะครับ ไปฮอดแล้วกลับเป็นตัวใหม่นะครับ จนหมอว่าผิดมื้อนะครับ ผิดปานนั้นล่ะพี่น้อง เพิ่นเห็นสองตาคักๆ เทิงแว่นตาก็เป็นอีกตัวหนึ่ง ฮอดมื้อกลับเป็นอีกตัวหนึ่ง ลองไปติดตามกันครับ เอ้า แม่หอย
จ้า
เจ้ามานั่งจ่มนั่งเว้าอยู่นี่
จ่ม
เจ้าให้ข่อยไปเอาบัตรคิว
เออ
ข่อยไปฮอด ข่อยยืนถ่าคิวเนาะเอ้ย ยืนถ่าตั้งตี 5 เด้ ไปฮอดไปเอาคิวมื้อนี้
เออ
วานนี้ข่อยก็เบิ่งไอ้วันที่นัดแหม 20 กุมภาว่าซั่น
โอ้ย เห็นเป็น 27 คักๆ นี่ล่ะ
เจ้ายังบอกคักหลายเอ้ย
บ่ละ บ่หยังดอก บ่ตั๋วละ บ่หยังดอก
ตาก็ขี้ร้ายแท้
27 มีกุมภาคักๆ นี่ล่ะ
เจ้าเห็นเป็นวันที่เท่าใด ไปถามเจ้านะ
27
<laughs> เอ้า โชคคักแต่หอย
เว้าคักจังใด โตบังเกิ่งอยู่
มัน 20 นี่เจ้าเบิ่งใบคิวเจ้านี่ นี่ใบคิวเจ้านี่ ผิดนัดเนี่ย เขาบอกว่าผิดนัด 4/23 นี่เขาว่า
ว้า มันก็ติดเบิ่งเกิ่งอยู่วันที่ 27 พุ้นละเนาะ
เอ๊ะ เอาพี่น้องอีหลีนะครับ บ่แม่นเว้าเล่นนะครับนี่ บ่แม่นว่าหมอรวยเมลขึ้นมาหรืออันเอิ้นหยังอะ แต่งเรื่องขึ้นมานะครับ นี่เรื่องจริงเด้อนะครับ เบิ่งหน้าลาวโลด ลาวเบิ่งลาวเถียงผมโลด
เห็นเป็น 27 นั่นแหละเนาะ
เอาไอ้หอย ข้อยถามเจ้าเนี่ย ข้อยจำได้ว่างวดหนึ่งเจ้าเคยบอกว่าเจ้าเห็นเลข 3 ตัวตรง อยู่ปฏิทินเจ้าน่ะ
แม่น
อันที่ว่าเจ้าว่าอันหยังให้เจ้าจำได้บ่ เลข
867
867
เออ
เจ้าเห็นชัดๆ สามตัวเนี่ย
เห็นชัดๆ สามตัวนั่น
บาดนี้เฮาเลยมาเบิ่งปฏิทินมันบ่แม่น บาดนี้มันเป็นสี่ตัว
อันมันเป็น 36 อันมันเป็น 386
บ่ มันสี่ตัวเด้
สี่ตัวแล้วมันเป็นขึ้นเลข 3 ก่อน
แต่ว่าเจ้าน่ะไปเห็นเป็นแค่สามตัว
เห็นสามตัว
เลยไปบอกเบิดบ้านบ่แม่นบ่
บอกเขาเจ้า เขาเจ้าก็บ่ซื้อนำ
มันออกสามตัวตรงกันน่ะนะ
เออ 867 นั่น
บัดงวดนี้เจ้าก็เจ้าใส่แว่นเบิ่งติ
ใส่แว่นเบิ่งวันที่ 27 หมอนัดนั่นน่ะ
เจ้าอย่าบอกคักหลายไง
27 27 คักๆ นี่ล่ะ
เจ้าบอกข่อยเงินเจ้าแหละ เออ
สิเถียงติ บ่ว่า 27
ก็เถียงต้องว่าเจ้าใส่แว่นเบิ่งนี่แหม เขาเลยงง
ใส่แว่นเบิ่ง 27 คักๆ นี่ล่ะ
แม่นบ่
แม่นตัว
เจ้าบอกข่อยเงินเจ้าได้ไหม
27 คักๆ นี่ล่ะ
เบิ่งเอาพี่น้องนะครับ ใบนัดเพิ่นน่ะคิวที่ 20 ผมไปเบิ่งมื้อคืนนี่ เออ แม่น
หมอนัดวันที่ 20
หมอนัดวันที่ 20
แต่เห็นมันเป็นอยู่ในใบนัดนั่น 27 บางบัดนั้นมันก็เป็น 27
เอาฮอดแว่นตาส่อง
ใส่ฮอดแว่นตา มันแม่นสองตา มันสี่ตาพุ้น
เนี่ย เบิ่ง เบิ่ง เบิ่งครับพี่น้อง เบิ่งซอยกัน นี่ คิว 23 เขาเขียนเข้ามา ผิดนัดเด่นมาครับเนี่ย ผิดนัดเขาบอกเลย <laughs> ตัวละมั่นใจนะ บอกผมไปยังดี ผมไปนั่งถ่ายคิวอยู่ เอาเลขมันคือวันที่ 20 เอาไปยังนี่ผิดนัดบ่ แล้วก็มาโทรว่าจังได๋
บางบัดนั้นมันก็ 27 บางบัดนั้นมันก็ 27 อยู่เว้ย มันบ่เห็นว่ามี 20 จักเทื่อ
มันสิว่าเป็นคืองวดเฮาเบิ่งอยู่ปฏิทินอีหลีเตะหอย
จัก
เล่นแม่น 27 กับ 23 นี่แม่นเฮา
เออ เห็นเป็น 27 ซั่นน่ะ สิเถียงตาตีตาสั้น
ก็ว่าเจ้าเถียงข่อยเด้ ตาลีตาสั้นเนี่ย
เถียงเหลียวยังมันเป็น 27 ไง
เจ้าว่านั่นเด้หอย
เอ้ย ก็ปานนั้นล่ะเนาะ
เจ้าใส่แว่นตาเบิ่งอีหลีเตะ
ก็ใส่เบิ่งล่ะเนาะ
เอาของกูเอาอย่างนั้นเถอะ
เบิ่งส่ำใดส่ำหนึ่งมันสิเห็นน่ะ บ่ใส่แว่นตา ตัวน้อยๆ บ่เห็นเด้อ
ตาเจ้าดีว่าปกติเนี่ยก็คือใส่เบิ่งแว่นเบิ่งนี่ก็ชัด
เออ
แต่ว่าให้เบิ่งสิเห็นคนเห็นปกติบ่
เห็น แต่ว่าเห็นอยู่ แต่ว่าตัวน้อยมันอ่านบ่ออก
โอ้
ต้องใส่แว่นอ่าน
อัน 20 กับ 27 นี่จะใส่แว่นมึงบ่
ใส่
แต่เห็น 27 ก็
27 คือเก่า
เอาเขาบอกว่าไงแต่ไงไม่เลขสิออกคือปฏิทินเฮาแต่เต็งวันเนี่ย
จัก
เออ บาดนี้พี่น้อง เอาลองมาหนึ่งวันนี่ ลองมาหน่อยเนาะ
เออ
มันแปลกดีได้งวันนี่ โอ้ย มันออกคักเลยหอย มันก็แปลกกะโพด
27 คักๆ แล้วนั่งเถียงนอนเถียงพุ่นเดียวเนาะ
เอา เว้าอยากคักไรหอย <laughs> เออ แปลกแปลกแปลกพี่น้องเอ้ย เห็นบ่เคยเป็นบ่เอาลงคลิปเลยหอยเนี่ย
แม่น
อันนี้เจ้าเคยเป็นจังซี่เด้อ คนลงคลิปเนี่ย เพราะว่าปกติก็สิบ่ลงวันเป็นอันเฮาตาฝาดตาฟางนะ แต่ว่าเจ้าเคยเห็นปฏิทินเลขบ่ชัดแบบนี้ มันเคยออกสามตัวตรงไง
ตรงบักไงพุ่นละ อยู่ในปฏิทินน่ะ เห็นเป็นสามตัวนั่นน่ะ 867 ยังจำได้เท่าซุมื้อนี่
มันก็ออกอีหลี
ออกตรงๆ สามตัวพุ่นแล้วเนาะ
งวดนี้ไปเห็นใบนัดหมอนี่ 27 27 เลยเด้
27 คักๆ นี่ล่ะ
เฮ้ย ข่อยเงิด เอาได้แล้วก็ไปเขียนตัวเลขให้พี่น้องชมกัน เอาโชว์ใบโรงพยาบาลมาด้วยไหม โชว์อันสมุดพกด้วยเหรอ เขาสิว่าเฮาตั๋วเด้ นี่ใบโรงพยาบาลพี่น้องนะครับ บัตรคิว
นี่บัตรคิว
ผิดนัดมาเลย <laughs> ผิดนัดเต็มๆ เลยแต่หอย 23
เอ้ย
เอาลองเบิ่งพี่น้องนะครับ มันก็เป็นเรื่องแปลกเนาะนะครับ สำหรับแม่หอย หมารวยกันเลยเอามาลงให้เบิ่งนะครับ นี่เบิ่งชัดๆ พี่น้องนะครับ เพิ่นเห็นวันที่นะครับ หมอนัด เขาลงให้วันที่ 20 เราเห็นเป็น 27 เราใส่ฮอดแว่นตาเบิ่งพี่น้อง แต่ว่าตัวเรานี่ เคยฝันแบบนี้อีหลีนะครับ เออ บ่แม่นฝันนะหอยเนาะ
ตัวเอ้ย ก็เบิ่งยามมื้อเว็นนี่ล่ะ
เบิ่งปฏิทิน
ปฏิทินน่ะ
มันก็เคยเป็นสามตัว
เออ 867 ออกแล้วไปเบิ่งมันบ่แม่น มันเป็นอันสี่โตพู้น
ครับ หมอรวยเลยย้านเป็นคืองวดนั่นแม่หอย ก็เลยลงให้นะครับ อันนี้ก็คือความจริงนะครับ เด้อนะครับ เป็นเรื่องแปลกที่หมอรวยลงให้ เพราะว่าเราเคย
เป็นดู
เราเคยเห็นตัวเลขแล้วมันเป็นเลขออกอีหลีไหมนะครับ งวดนี้บัตรคิวนะครับ ก็ เราก็ได้คิวที่ 23 เนาะเอ้ยเนาะ
เออ
ได้คิวที่ 23 นะครับ แต่ว่าใบโรงพยาบาลนี่ เราก็ว่าเราเห็น 27 เราก็ยืนยันเถียงตาเหลียกตาลานอยู่นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย เจ้ามั่นใจบ่เนี่ย
มั่นใจแล้วเนาะ
เว้าคักหลาย
แต่ละกูสินั่งเถียงนอนเถียงสิ 27 คัก
เออ ข้อยก็ไปบัตรคิวแล้วก็เห็น เอ้า 20 มันยังนี่ผิดตามตัวว่าซั่นดอก
27 27 นั่งเถียงนอนเถียงว่ะ กูเห็นเป็น 27 คัก
ๆ เอา ให้มันเป็นคืองวด ให้มันเป็นคืองวดไปที่เด้อไอ้งวดนี่เฮา ให้มันมานี่เด้อ 27 งวดนี่เฮา
ตรงกันสองตัวนี่
เออ แปลกว่ะ ใบนัด ใบคิวนี่ก็ได้คิวที่ 23 พี่น้องนะครับ ส่วนใบนัด วันที่นัดนี่คือวันที่ 20 แต่แม่หอยนี่เห็น 27 ใส่ฮอดแว่นตาเบิ่งพี่น้องเอ้ย เบิ่งคักๆ
แม่นนะ เบิ่งเทื่อเดียว เบิ่งดูซ้ำ
เออ
ย่านผิดนัด
เบิ่งดูอีหลีเด้อหอย
เบิ่งดูแล้วเนาะ
โอ้ คักหลาย
เปิดมาได้ก็เอาออกมาเบิ่ง ย่านผิดนัด
โอ้ ไม่ว่าไว้เงินเจ้าแท้
27 27
ใส่ฮอดแว่นตาเนี่ย
อุ้ย ก็ใส่แว่นตาหมดแล้วเนาะ
โอ้โห คักเนาะ เว้ย ข่อยเงินเจ้า เพิ่น
ธรรมดามันก็เห็นอยู่ว่า 27 นั่น
เออ แล้ว
เอาแว่นตามาใส่อีก
ก็ยังเห็น 27 อยู่
27 คือเก่า
อ้าว พี่น้องเอฟซีอยู่บ่ไรแล้วเป็นตัวตา <laughs> เออ ข่อยเงินเจ้าอยู่ เอา สั่นเลยพี่น้องให้โชคให้หมานนะแม่หอยนะครับ ยังก็เกิดขึ้นได้นะครับ เพิ่นเคยเห็นปฏิทินอยู่นะครับ เคยเห็น
บ่ มัน ปฏิทินนี่มันเห็นดู ให้อันนั้นน่ะ
เจ้าเคยเห็นดูแต่ไอ้แบบนี้
แบบดูคัก
หมายว่าเบิ่งผิดแล้วมันออกเลขเนี่ย
เออ
บาดนี้เบิ่งบัตรคิวผิด
เออ
ข่อยสิซื้อนำเจ้าดอกมัน ข่อยคงสิเล่นได้ดอก ข่อยเคยเห็นเจ้าได้แม่หอย ข่อยก็เลยคิดว่าบ่แน่เด้งวดนี้
บ่ ให้มันอันนั้น มันสิเป็นสามโตนี่ เขาไปเจ้าสิให้นี่
เออ
ยามเว็นนี่ละ เบิ่งแล้ว ออกแล้วไปเบิ่งมันบ่แม่นโตอันที่เบิ่งนั่น มันเคยเป็นดูอยู่
เคยเป็นดูเนาะ
เออ
ก็ได้แบบนี้นะ เอานะครับ ก็สรุปนะครับเด้อนะครับ ว่าหมอรวยเด้อนะครับ ไปจองคิวเบาหวานให้แม่หอยนะครับเนาะ อยู่โรงพยาบาล หมอนัดวันที่ 27 นะครับ แต่ว่าหมอรวยเห็นอยู่บัตรคิว 20 นะครับ บาดนี้ก็เลยว่า เอ้า เอ้ย เจ้าผิดนัดเด้อนี่ ก็เลยมาหาเพิ่น เพิ่นก็เลยเว้าฟังว่า เอ้า กูเห็น 27 ใส่ฮอดแว่นตา เพิ่นว่านะครับ บัตรคิวเขายังลงว่าผิดนัดพุ่นล่ะพี่น้องเนาะ เรายังมั่นใจ ยืนยันคำเดิมนะว่าเราเห็น 27 นะครับ จนใส่ฮอดแว่นตาเบิ่ง ว่าแม่นเบิ่งทีเดียวซ้ำ แม่นบ่เอ้ย โอ้ เอามาเบิ่งนะบัตรคิว
บ่อยากขึ้นอยากอันนั้นยามใดก็มาเบิ่ง
ยังมั่นใจเลยเด้อหอย
โอ้ย ก็ 27 แล้วเนาะ
ทั่วครับ เอาเบิ่งพี่น้องนะครับ จะว่าหมอรวยตั๋วนะ หมอรวยเฮ็ดเว้าไว้เด้อ ใบโรงพยาบาลมันตั๋วกันไว้เด้อครับ นี่เป็นคิวของโรงพยาบาลเนาะ คิวที่ 423 นะครับ ผิดนัดเขาบอกเห็นไหมครับ ผิดนัดนะครับ
โอ้ย เห็นเป็น 27 แล้วเถอะนะ นั่งเถียงนอนเถียงสิ
<laughs> เอาโชคหมานพี่น้องเอ้ย เพิ่นเคยเป็นจังซี่นะครับ ไอ้เพิ่นบ่เคยเป็นจังซี่ หมอรวยบ่ลงให้นะครับ อันนี้เราเคยเห็นเลขผิดแล้วมันออกเลขอีหลีฮอด 3 ตัวตรง เราก็เคยถึงมาแล้ว เอานะครับ งวดนี้ก็ให้โชคหมานนำแม่หอยเด้อนะครับ สวัสดีครับ